สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับมื้อนี้เป็นเช้าอีกมื้อหนึงครับผม พากันมาเลาะเบิงหวายครับหวายหน่อยบ้านเฮาครับผมหวายขม อ่าเอาไปให้แม่แม่ เอฟ ซี ครับเพิ่นสั่งหนอหวายมาสั่นครับเพิ่นอยากได้หนอหวายไปปลูกครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มากับเอื้อยคือเก่าครับมากับพี่สีครับ พี่สีเรากำลังเขียนคิวท่าเขียนคิวอยู่ครับ
จ้าดีจ้า
ครับผมวันนี้ที่โศกสิมานบอครับเดี๋ยวจะได้ไปติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานลูกหลานบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานนี้ด้วยครับผมสวัสดีครับ
ใส่หมวก
ไปลุยกันเลยครับ นะครับผมพี่น้องมาลุ้นหาหวายน้ำกันครับสีได้หวายพ่อ เหงา สีได้หวายพ่อเหงาพ่อพี่น้อง ต้นหวาย ฮะ ยัง เยอะไหม อุ้ยอุ้ยพี่น้องพี่น้อง พี่สีพ่อเห็ดปวกแดงครับ พี่สี
หลายหลายหนอก
พี่สีพ่อเห็ดปวกแดงครับพี่น้อง เห็ดปวกฟาน
น่าจะออกม่วง เป็นอย่างนี้
ปวกฟาน
เดือดสวย เดือดสวย
โอ้สวยๆเลย โอ้ปาด
มันน่าจะมีออกไปทางคุณอยู่นั่นน่ะเยอะไป
โอ้
หาหาหา
คุณน่ะคุณน่ะพี่น้องโอ้ยงัดแผ่นดินอยู่บ่เนี่ยตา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 ยคือโชคดีแท้
สวยเลย หาแนวได้หน่อย
มาหนึ่งได้สองมาสองได้สามแท้เนาะ
มาตายเด้อ
<laughs> พี
เดี๋ยว่ เดี๋ยวมาตายนะ
พี่
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ปาดเกือบบ่มาเนาะพี่สีเนาะ
เออโอ้ผมมา
เกือบบ่มา เบิ่งในพี่น้องลาดฟาดเลยพุ่น
เห็ดปวกแดง
เอาพี่สีงัด
เห็ดปวกแดง
งัดทางงัดทางงัดทางงัด เห็ดปวกฟาน
อ่ะที่หักเอาหักมา
เก็บมาเลย หากไม่ดึงรถ โอ
บ้าน้
ยขา ตลาดตาหน่อย นี่นี่อันนี้นะนี่นะ โอ้ยพี่น้องเกิดเลี้ยงกันดีแท้พุ่นนะ
อืม
นี่ คนโชคดีไปขี่กระโพงเห็ดเขาว่า <laughs> อุ้ยขาเมียพี่สีตาสะออนแท้
หา หา งัดลึกๆปืด
ปาด ปืดงามเฮียง
ปืดแห้งหลายรถมาอีกแล้ว
มาโหลดปืดโหลด เดี๋ยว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  เอา
ขามันลึกแห้ง
เอาออก
ขาพาด
มาหาไว้ก็ได้เห็ดตัวนี้ <laughs> โอ้ยยังสีแล้วพี่น้อง สุขดีครับพี่พี่สี
ไว้
อันอันเหนียวเอาอันเดียวกันได้
เอาใส่ นี่ก็เป็นงานเข้าไป
อุ้ย ขออนุญาต capture อุ้ย capture ไว้สั่นพี่น้องโอ้ยเป่าวิตามิน โอ้ย สุดยอดเลยครับ ได้แกงหนึ่งพอดีเนาะ
อืม
ได้แกงหนึ่งพอดีนะพี่น้อง
เก็บพันแล้วว่าเก่งแล้ว
มันตั้งไหนมันก็เข้าตามันก็สิบ่ได้แกงอยู่บ่นะ
จักแล้ว
งามปานนี้
อืม
บ่บานเสยเนาะ
อืม หาเจ้าอยู่นี่แหละเฮ็ดก็ได้
เออเนาะมันสิถาเฮา เคยมาตรงนี้จากเทียดิพี่น้องถามพี่สีเด้อ
บ่เคยมา
บ่เคยมาจักเทีย
เออ
ในโจกโลกพุ่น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 
โอ้แต่จังว่ามัน
โอ้ ยมันมีตีนเฮาก็มีบ่พี่สี
จ้ะ ให้มันเหยียบมันอับหับแต่บ่
นะพี่น้อง
อืม อืม
ขาโอ้ย
อืม
ขาโอ้ยเห็ดบ่แม่นขา
นี่แหละเห็นตัวนี้แหละตอนแรก
บ่
อ้า เอ้าคืออีหยังมันเนี่ยมัน
ตอนแรกเห็นตัวนี้ เอาก็หลุบลงไป
อ่ะ
เอ้ยงามแฮง
ไปทางไหน
อุ้ยอุ้ยบ่แม่นอยู่ตีนเฮาก็มีบ่พี่สี เสียข้างๆเบิ่งกันนะ ป๊าดพี่น้อง
ติดงาใหม่ตัวนี้เนาะ หักอยู่
อืม
อืม
บ่แม่นถึงโน่นพุ่นก็มีบ่พี่สี
ฮะ
ป๊าดพี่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 น้อง โอ้หมูใหญ่เด้เนาะ หมูใหญ่หมูใหญ่ โอ้ยบักลาไปขี่พ่อเห็ด
อีพวกอีเมเฮ็ด
อีพ่ออีพ่ออีพ่ออีแม่ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเปิดเอาดอกมัน เพื่อสิมาเฮ็ดหน้าปก
อืมยังไง
<laughs> เพื่อสิมาเฮ็ดหน้าปกเวอร์เวอร์ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
เดี๋ยวไปเบิ่ง
<laughs> พุ่น
ไปเบิ่งข้างในนำมาดิ
<laughs> เอ้า
เขียนมาปกเบอร์เลยเขาไปเบิ่งข้าง
เออเฮ็ดหน้าปกเวอร์เวอร์ให้พี่น้องเบิ่งกัน โอ้ยงามโอ้ยงามแฮง
อุ้ยขา ขา
อืม
อืมเขาเอาเสียมตัดขามันก็ดี
โอ้ยเออพอดีพอดีพอดีอืมตัดโหลดตัดพอดีเลย
มันเลิกแห้ง อ่ะนี่
นะพอดีเลยตัดพอดี
พูดล่ะเสียมขัด ตัดขาคือ
อุ้ยจะกินแสบเลยพี่น้อง
เฮ้ย เขียวบดี
หื
เขียวบดีหลุดลง
ปาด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 
มันยาวหลาย ยำเล็กๆสัก้ก่อนจังเอาลงเนี่ยเออ
อุ ยพี่สี มันสิบ่อันอัน
เกี่ยว
ขาเขียวไว้อันอัน ขาอยู่อันอัน ลูกกระเดือกพุ่นบ่ พุ่นน่ะ
ปาดครึ่งเลยเหรอยำแข็ง
ปาด อุ้ย เหงาอีหลีครับผมพี่น้องเห็ดอิหยังสมงามกระดอกกระเดียกระเดยกระดา
อ่าพักงานหนึ่ง
งามกว่านี้บ่มีอีกแล
หาสีน้าคืออัน้
วงามกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อันเนาะ อือเฮ้ยใส่กระตา
งามใส่กระตากับบักงามหนึ่งพี่น้อง
ตาเก่งบ่เนาะ
ใส่กระตากับบักงามหนึ่ง
ตาเก่งบ่ งามหลาย่
นี
งามหลาย
บ่แม่นหน่อยๆที่พี่น้องพุ่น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 อุ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม มันทีๆนี่เว้ย ไม่นี่มันดันขึ้นนี่ใบตองนี่แม่นบ่นี่โอ
แมนแมนแมน้ แมนแมนพุ่นพุ่นพุ่น พุ่น
ตาย
พุ่นโอ้ย
ระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ย อีเมดิตบ่มีเฟซเนาะ <laughs> ไม่จะไปจะอ้างเรา <laughs> แค่ไปอ้างเรา
มันว่าที่เราสิมาอยู่ว่าแต่
อุ้ย
สังฆทาน
นี่เมนิดเราไปเอาบุญครับ
อืม มันขาบ่ได้ โอเคจ้ะอืม
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน้
โอ
งามเนาะงามงามงาม
งาม
เกือบเป็นนาเป็นนาไปเป็นตาลบ่เจ้าครับ พูดแล้ว
เพราะว่ามันทันได้เห็นคือสิบ่ซ้ำนี่บ่จัก มีรุ่นต่อไปอยู่
โอ้ย
ขาเอา
ขาอย่างสมมติอยู่โลกปวกคืออยู่โลกแถพี่สีหักออกด้วย
จ้า ตัวอี ตัวนี้เหรอเอา เอามันทันได้ผ่านค่ะ
ยังยัง กันจะหอด
มันเลิกนะ
พี่พี่เปิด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  นี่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 มือ เป็นกระต่ายได้พี่สีด้วย นี่น้อง สองดอกครับสองดอกโอ้ยหัวหัก
โอ้ย โอ้ย
ไปไป
โอ้ยอ๋อ
พี่พี่ก็ต้องออกพี่สี
หลุดหัวหลุด อ่ะ
อ๋ออันนี้ก็โอ้เนี่ยหักจ่อย
หลุดจะโดนแล้ว เอาเอามันข้างเอาเนาะ ได้แล้วบ่ถึงแล้วบ่
ถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้ยขา มีอีกอยู่ อัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิด เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเอานี่ก่อน
มันเกิด
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนพี่น้อง พี่พี่ เปิดพี่น้องเลย
เอาตัวนี้ก่อนสัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมอนก็หลุด
เดี๋ยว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  โอ้ยพี่น้อง
ติดหมองงัดบ่เนี่ย
งามแห้งงามแห้ง อืม ป๊อด นี่แล้วมองว่าที่ค่าเขียวมือ อืม
ยำบ่ขาดค่าเขียว
เฮ้ยพี่น้องเลย นะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆขึ้นรถไถโอ่งเลยครับ พี่
เป็นคือเอียงกับมาฝรั่งบอกผู้เฒ่าว่าอิหยังก็แต่กี่แสนก็คือมันเป็นเกี่ยวเขียว
เออพี่สีค่อยๆเปิดเด้อ
เอาวางไว้ก่อนนะนี่ เกี่ยวหัก เอาวางไว้ก่อน
บ่ถือบ่ถือ
มันสิหักบ่หยังดอกงาม
มันสิบ่งามบ่
อืม
มันสิบ่ได้มันสิบ่ได้โซ่งามๆบ่
<laughs> บ่ได้สูงงาม
อุ้ย อุ้ย
เปิดไปอีกก็บ่ นี่
คุณเอาหาก่อนหาก่อน
อ๋อ
คุณคุณน่ะว่ามันน้อยๆนี่
อืม
อืม งามเป็นงาม อืม ไม่ได้ไปปีเด้อ อืม อ่ะ อุ้ยงามเป็นงามพี่น้องเดียว
โอ้ยเลิกๆขึ้น
อืม อืม
<laughs> ขา มันบ่ได้เสียมสับมันดึงเอา
อืม ไปแล้วไปแล้ว
เบิดละติใส่
พุ่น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 ดอกบางงามเลย
ใส่อ๋อ
ข้างในพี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 เต็มเลย
เอาไว้ซะก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
บ่เห็นซ้ำเลย
อืม ยอดสุดยอด
เห็นออก
ดอกบักใหญ่เลย
เดี๋ยวก็เอาเสียม
พุ่นพุ่นทั้งพุ่นก็มีพุ่นพุ่นพุ่น
อืม เออ
ปาดขา
อืมเป็นไง
ดอกนี่ไหม งามครับ
บุ้ยบักย่างเดี๋ยวเดี๋ยวพูนขาดปุดเลย
โอ้ ย โอ้ยจนดังบักแห้งหนึ่ง
ขาดปุด งัดบ่ถึงผู้ละบักลึงเด้อ เออผู้ละ
โอ้ย ไปก่อนนะไปก่อนนะ
หนึ่งห้าจักดอกสองดอก
สองดอก
สองดอก แค่นี้แหละ
หมดขั้นเลย หมดขั้นอืม
ขั้นที่ อุ้ย เอามันหมดเร็วตัวนี้
ปา
เอาจังสิละเอาผมก่อน
ดปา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 ดมีอย่างเอาเมิด สิบอกสิบอกพี่น้องเอ้ย กินบ้าน เฮา
ว่า
อืออึดปลานี่ เป็นยังเอาเมิด เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้อง
อืม
อืม สุดยอดเลย เห็ดปวกอีกแล้วครับ โอ้ยพอเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง อู้หลายอยู่ครับพี่น้องหลายอยู่หลายอยู่หมูใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรเอิญพี่สีครับผม ป๊าดพี่น้อง พี่น้อง โทรเอาเอื่อยแล้วครับโทรเอาเอื่อยแล้ว โอ้ยออกแต่ตอนใดบุพี่น้องเอ้ย แม่นเมิดพี่น้อง แม่นเมิด พูนะ พูนะโอ้ย แม่นเมิดแม่นเมิดพี่ป๊าดพี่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  พี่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  ป๊าด ปื๊ด ปื๊ด พ่อแม่ ป๊าด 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 พูนะพูนะพี่น้อง พี่เต็มเลยครับเต็มเลยเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย โอ้ยถ้าผ่านมือนี้ไป บ่เหลือเลยพี่น้อง เสียงอย่างกวกๆมาพี่สีหรือผู้ใดผู้นี้พี่น้อง คุณพี่น้องมึงไง ว่ามันสิดึงได้หรือเปล่าจ๊ะ เอาอีหลีพี่สีดึงไงดึงไง
โอ้ย
ดึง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 
นี่มันคืองัดเลย
ดึง อือพี่น้องดึงไงพี่น้อง
สองสิ ไต่ขึ้นบ่ได้
อืม
อืมเอา
โอ้ แต่ว่ามันดอกดอกมันอันอันยังอันขาวๆเนาะฮะ
มันอันนี้สิ อืม โอ้ยขาขาแม่นอันนี้เนาะ
เด็ดออกซะ
ขายังจุ่ม
เด็ดออก เด็ดออกจังดินบ่หลาย จังบ่ไปปนพี่สีก็ว่าเออเด็ดออกรถดินมันน่ะ
อยู่
เออเออ
อืม
จังล้างง่าย
โอ้ย โอ้ดอกงามแท้ จุ่มจุ่ม พี่เจ๋ายัง
ใบตอง
ยันขี้ดินเถอะ
ใบตอง อืม มันตากแดดมันคนหิวก็ตามตากแดดขยับมันเนาะเห็ดมันเหี่ยว
มองหาก็บ่ล่างมัน
เอา เอาเอา เด็ดออกรถ เด็ดออกหลายๆลูกสีมันจังบ่อันนี้เออ
มีด มีดปาดเลย
พี่บักลายพี่สีมามาแล้วพี่ก่อนเขาจังไปเอาอันทั้งผล โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันก็รอสิเกิด
มึงเนี่ย พี่เสีย
จักแนวเดียว
โอ้น้องใหม่กับพ่อน้องใหม่พี่น้องเมื่อนี้ ว่าสิมาหาอัน หวายบ่พอหวายจ้าต้นพี่น้องเอ้ยก็สิบ่ได้ดอก ได้เห็ดได้อันน้องใหม่โจดครับ พุ่น นี่พี่น้อง
งัดบ่มีได้งัดบ่
พี่พี่เขา พี่พี่เขาต้องพี่ต้องพี่
แม่นอยู่บ่ในเครื่องใน
พี่จะเบิ้งที่พี่
แม่ เอ้ย
เด้อกินเจ้าเด้อ
คัน คันแม่นหยังก็
ตัดรถเด้อพี่ที
เออตัดขาเอาเสียมตัดขาเอา
อืมเสียมตัดตัดออกรถ อืม
เอา
อืมตัดรถเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปอีก
พี่พี่
อืม
เอาเก็บเก็บเก็บ
โอ้ยคือเก็บแนวเลย
เก็บแล้วกันอันนี้เลย
อืมตัดไปเลย
มันสิเปื้อนขี้ดิน เนี่ยพี่น้องดอกงามอยู่เด้ครับ
อืมบ่ได้เข้ากันเลย
เอาเอาเอา อย่างนี้ว่ามันบ่ขาดไม่สีเฮ็ดเอา
มาบ่ได้เฒ่าปานใดคือคูอื่นเลย
เสียมถือ โอ้ดอกนั้นสมาอลังการนะขั้นพอแบบเป็นมาพี่สีเนาะ
อืม อืม
พี่เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งมันเปิดอันใบไม้อยู่เพียงข้างล่างพอดี
อืมงัดเบ็ดตองอยู่ โอ้ยขันมาพอมือวานเด้
มันบ่พอจี้
มันอยู่ใต้เบ็ดตอง
มันอยู่ใต้ใบตองไปเปิด
มัน มันบ่ดันขึ้นมา
อืมเปิด นี่น้อง ตัดขาตัดขาเลยครับเอาอันนี้ไปพี่น้อง อืมจังสะอาดสะอาด ดินจังบ่ไปคูใส่ดอกมัน จังล้างง่ายครับผม
อืม
ดึงได้เลยสบายสบายเลยเบื้องขาเนี่ย เป็นเสียนเป็นเสียนว่ามันก๋วยเตี๋ยว นั่นแล้ว พี่ นี่ครับผมพี่น้อง
ปาดหอย มาถ่ายกินล่ะ
อืม
คุณน่ะเอาเดี๋ยว
หอยเดียวสองหน่วย
สองหน่วย
กำลังอ่อๆเลย อ่อๆนี่บ่เป็นอย่างที่พี่น้อง หม้อโคตร <laughs> ที่บอกหอยเดียวลง <laughs> นี่ว่ามันกินเห็นไหมว่ามันกินไปนี่
นี่แหละ
จงไว้เนี่ยเขากินเนี่ย
น่องมันหลายดอกขึ้น
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเบิ่งทางนี้ก่อนแป๊บนึง คำล่ามหมดนี่ มันมีอีกอยู่ด้วยครับผมยังไม่ทันได้หมดได้ครับผมเห็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอีกครับเก็บอีก อีกเป็นเอาเอาดอกนี้เอาดอกนี้ดอกนี้ อืมขาเรียกขาป่ะ
เลือดขาดอกมันรู้ตรงไหน
โอ้ยดอกนี่ โอ้ย
ได้บ่ตัดทางเลย ได้บ่
อืม
แม่น
อืม
อ้าวใช่ละเสียง ได้บ่ละคาบต้นไม้ บุ้ยขายาว นี่ได้ยาวดึงเอา
ดึงหักเลย อืมมันล่ามไปทั่วทีเลย
อืม แต่ว่าสีมันแดง
อืมหักออกรถยังบ่ล้างง่าย เมื่อนี้ครับผมพี่น้องคุณลามไปมืดเลยลามไปลามไปพุ่นเม็ด มีดก็อยู่ใต้ก้นกระตาพุ่น
มีอยู่ บ่ได้ลื้อขึ้นมา ก็เดี๋ยวเอามีดปาด
เสียมก็จักสักไว้ใส่แน่บุ โอ้ยปวดแห้งหลาย อืม กินเบื่อๆจักเทีย คือน้ำลายถาแล้วพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้กินดูซ้ำหมูเห็ดเป็ดไก่ดอกมันหาง่ายมันหายาก ปีละเทื่อสิเบื่อจังได๋
พี่อันนี้ก็ แล้วก็ป้าถึงโน้นอีกอย่างนี้พี่ชี
อุ้ยคือสูงแท้
อืม
สูงสูงเด้อตัว ไปไกลๆ เสียง
ได้ได้ได้ซ้ำมูเรียกนะเนาะพี่ชีเนาะ มันดึงได้อยู่เด้เหรอ
จะตัดเอา
อืมตักเออตักตัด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  เออครับผมพี่น้องอุ้ย
มันแข็งมันดึงมันสิขาด นั่นดอกนั้นก็จุ่ม
อืม
มันก็จุ่มเด้อ ดึงได้บ่
ดอกนี้ เสียบมา เสียบมา ตัดดอกขายดีตัวนี้พี่น้อง
ดอกนี้ ดอกนี้แล้วก็ดอกนี้
อืม จังบ่พอตอนคือหมู่หมู่เช้านี่เนาะ
อืม
หมู่แรก ได้ จุ่มๆ
เอาละ
อันนี้ก็สิจุ่มบ่ใหญ่เนาะก็สิจุ่มบ่อุยุ
ก็ซ้ำกันนั่นแหละมันยืดเห็นบ่
มันอยู่ใต้ใบไม้ที่ขาจะจังว่าขามันมังงอมังแงง
อืมขายาว มันขึ้นบ่ได้ เป็น อันนี้เป็นกระตา
เห็ด
เอาใส่บ่
เห็ดสิกตาหนึ่ง มันแน่นบ่
บ่อืม อื
คุณไปอยู่ที่ไหนมา
อืม
นี่อะไรเนี่ย
อืมดงนี่โอ้ยเห็ดไข่เห็นบ่
เห็ดไข่
เห็นบ่
อุ้ยอีหลี
อืม
เอาจะพิสูจน์เบิ่งแต่ว่าเป็นเห็ดไข่คือข่อยบ่แต่ว่าข่อยได้กินเห็ดไข่เด้
อืม อืม
เห็นบ่
แม่นเลย มันคนคนบ่มาเนาะ
ป๊าดพุ่นพุ่นพุ่น
คนบ่เที่ยว
เขาก็จะเที่ยวคือกันนั่นแหละ เขาก็จะเที่ยวมือสองมือเจ้าบ่เห็นก็เจ้าก็สิบ่มานะ
อืม อืม
พี่น้อง ตัดออกโลดไปสิ โอ้ยดอกนี่ ตัดนี่ เสียบจักออก คนบ่ได้เห็ดสมุน
มันก็แข็งอยู่เด้ล่ะ
แข็งมันแข็ง นี่พี่น้องเบิ่งไงเอ้ย ดอกนี้ไหม
โหดแท้ มาขอเมื่อวานคือสีขาดเลย
แต่ว่าคันพอเมื่อวานเขาก็สิได้เคลียร์อยู่เด้เนาะ
สีซ้ำ อืม อืม
แต่ว่าหมู่ที่เขาเห็นบ่แม่นเป็นจังซี่บ่อยู่ใต้ใบตองบ่จัก
เออมันสีซ้ำอันโมแรงอะ
มันสิอยู่ใต้ใบตองบ่จัก
ก็สิมีอยู่จากย้ายไปลบไปเบิ่งใหม่ติ
โอ้ย เมื่อย
เอ้า
เมื่อยเปียตาย
มันสิดงเดียวกันที่บ่ มา
โอ้เต็มกระตาพี่น้องเลย เฮ็ดมือนี่ เฮ็ดจังไดก็สิได้เอาดอกจูมมาโฆษณาเนาะตอนปิดคลิป <laughs> ดอกจูมอยู่ข้างล่างคุณพี่น้อง ผมพี่น้องครับสรุปผลงานมื้อนี้ครับผมพี่น้องครับ บ่หมานปานใดครับผมพี่น้อง
แนวหาบ่ได้
เออแนวหาบ่ได้แนวใดบ่ได้หา คุณนะครับผม
แนวใดเออบ่ได้หา
นี่ตั้งใจมาหาหวายบ่ได้หวายจักหัว <laughs> บ่ได้หวายจักหัวพี่พี่น้องได้เห็ดเต็มกระตาหนึ่งพี่โอน ปุ่นครับ เห็ดอย่างสบายงามเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งแน่ป๊าดบักม่วงบักแตงนี่ครับตาสองครับ นี่แนวบ่ได้ตั้งใจหาพี่น้องสองอย่างนี่ อุ้ยพี่น้อง โคตรโพ่ครับ พุ่นนะขา สุดยอดเลย ครับผม คลิปนี้กะโศกหมานคือเก่าครับผม ว่าบ่โศกกะโศกคือเก่าแล้วครับผม คลิปนี้ก็ขอไว้สำหรับสักก่อนครับไว้พบพ้อกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขุสุขคนเด้อครับผม สิเอาไปแกงเห็ดกินก่อนครับผมไปนี่ พูดนะครับมากินแกงเห็ดน้ำกันเด้อครับบ่เด้อ น้องไม่จูดกระทุบบัวบัว แกงใส่กันโลดครับผมพี่น้อง